ยีและ ฮูดนะคะ ฮูดเบอร์หนึ่งป้ายนกแก้วเมื่อวานโคตรลั่นเลยวันนี้ลองเปิดให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่เมื่อวาน ซี เอฟ ไม่ทัน ใครจะเอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้นะคะมันๆไปเลยพี่จ๋า เออแยกไว้แยกไว้ เสตฮูดป้ายนกแก้วนกแก้วในตำนาน คือมาเร็วหมดเร็วจริงๆนะนกแก้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเติมของอีกนะ กลับด้านกลับด้านเออ สามพันแปดร้อยบาทค่ะเบอร์หนึ่ง ราคาเดิม มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบพี่จ๋าเป็นงานเบอร์หนึ่งนะค่อนข้างใหม่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียตีให้ สิบเปอร์เซ็นต์ คราแบบคราไซส์ซิปสวมรวมกันชายหญิงใส่ได้นะคะ ดูความใหม่ค่ะจะไม่มีขุยขึ้นนะคะสกรีน แตกเล็กน้อย
มันมืดแล้ว
โอ้มันยังไม่ช่วงนี้ทำไมมืดเร็วก็ไม่รู้เนาะทุกคนเนาะ
หนาวเนี่ย
อุ้ยตัวนี้สวยมาก ลายทหารนะคะลายทหาร สามพันแปดร้อย บาทกระสอบรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าขนส่งไปจ่ายปลายทางนะคะ Converse ป้ายเหลืองเล็ก Converse โอ้โห ดูความแบบความวิ้งความว้าวความใหม่ของเขานะคะ ทุกเกรดกระสอบมีเปื้อนมีเสียบ้างพี่จ๋าแล้วแต่เกรดกระสอบนะเยอะน้อย แต่งานดีงานใช้ได้งานไปต่อได้อะไม่งั้นไม่ขายดีทุกวันนะคะ
เดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่ให้ดูใกล้ๆอ่ะ
อ่าดูใกล้ๆไปค่ะ
เหมือนเดิม รีบไม่ใช่เลยหรอกมันมืด มันเริ่มมืดแล้วกลัวไม่ทันนะแชมเปี้ยนค่ะ สีชมพู
อุ้ยสวยมากอะชมพูพาสเทลมือมึงดำมากเลย
อ่ะ มือกูเลยกลายเป็นดำไปเลยเลยดิ
โอ้ดำปึ๊ดเลย
เหมือนมือแบบ
นี่มุกไงไม่ใช่นิโก้นะ
เหมือนนิโก้เลยดูดิดำมากเลยมือ
โอ้พออยู่กับสีชมพูอ่ะจริงๆสีสีเขาสวยมากรับรีวิว โอเคจ้า ดูความใหม่ ดูความใหม่ค่ะยังไม่ได้ใส่อ่ะคิดดู กางเกงทหารหมดจ้า โอ้โห คือใหม่จริงพี่จ๋า
วอคอมวอคอม
แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ ออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบเลย นี่มันใส่ได้สองด้านป่ะวะเนี่ย
แคนาดาตัวนี้แดงแป๊ดแป๊ดเลยแล้วดูเนื้อผ้าใกล้ใหม่มาก ไนกี้ค่ะตัวนี้
เห็นไหม
เนี่ยพอเวลาอยู่เงี้ยมือมือขาวนะ
เออสว่างนะแต่ถ้าอยู่กับสีชมพูอ่ะ
เออ สีชมพูหรือสีอะไร มือแบบเหมือนนิโก้
ไปแล้ว นี่มุกไง จำไม่ได้หรอ ว้าว
ตัวนี้โอเบ
โอเบไม่พอจ้า North Face ตัวเบลอเลย
เจนี่ เธอมาแอบดึงอะไร
โอ้โหเดี๋ยวก่อน ฟังเลย North Face ไม่พอค่ะยังไม่ได้ใส่เลยอะทุกคน อ้วนโทรศัพท์มึงมาถ่าย ยัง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 ไม่จบ ฝีมือ skill การถ่ายรูปขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเค ใหม่มาก มาไม่ทันพี่วานิสาบอกมาไม่ทันทำไมไม่ติดดาวไว้อ่ะ
Overprint overprint
ปิ้นทั้งตัวเลยตัวนี้โอ้ตัวนี้ก็สวยอ่ะ
overprint ผู้ใหม่มากตัวนี้ ดูใหม่ๆจริง
มีใครให้ใหม่กว่านี้พี่ทัศน์หายไปไหนวะ หายไปไหนเนี่ยไม่มาดูเลย
พี่ทัศน์เน็ตกระตุกพี่ทัศน์บอกได้ลูกเมื่อวานไป นอนฝันดีแล้ว
ฝันหวานอุ้ยตัวนี้เป็นเสื้อขอบขอเอฟได้ป่ะตัวเนี้ยอยากใส่อ่ะ อีกแล้ว ขาบอกอีกแล้วนะ โอนาวี
ดูดิ
โอ้ยดูสกรีนค่ะ
อืม
เออไม่เคยหลอกใครนะนี่ขายของนี่ ขายแบบ สบายๆนะทุกคน อ้วนเหยียบ
แอโร่
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ โอ้ยดำอีกแล้วด้วยดิ
เออ
สีแบบเนี้ยชอบดำ สวยมากอ่ะ อะไรวะเนี่ย สวยมากเลยตัวเนี้ยเก๋มาก
เออ วินเทจ วินเทจ
ถ้าดูหนังจีนก็จะพักยาจบอ่ะ
ใช่เหรอ
พักยาจก
นี่ยุค
จกอะไรวะเนี่ย
ยุคไหนเนี่ย
โอ้
ถ้าดูหนัง
โอ้โหใหม่มาก
บ่งบอกอายุมาก
จริงๆวันเนี้ยขายอย่างน้อยสี่สิบลูกนะป้ายนกแก้วอย่างเดียวนะคะบอกเลยใหม่จริง
แอล แอล Bean
อย่างน้อยสามร้อยอัพตัวเนี้ย แอล แอล บี น่ะ แล้วแต่ความสามารถด้วยนะพี่บางคนนะขายได้ เรียบๆก็มีนะพี่ๆต้องไปแยกทำราคานะคะ
โอ้โห นี่อะไรนี่
อะไรวะ
อืม
อะไรมันเด้งแต่เอาลงจากรถเลยเอฟไม่ทันค่ะ รอบหน้าพี่วานิสาเอาลูกใหม่ไปลุ้น
พี่วันนี้สาเพิ่งจะมาเอาไปเมื่อเช้าเนี่ย
ก็ใช่ไง เมื่อเช้าเพิ่งมาเอาสามลูกคือขายหมดแล้ว จริงๆลูกค้าโกดังเราเนาะแบบ ไม่รู้แหละขอเอฟไปก่อนอ่ะพี่ทัศน์ด้วยเอฟทุกวันพี่วานิสาก็เอฟตลอด
แวน
อ้าว แวนค่ะตัวเดย์พี่ทัศน์บอกว่าอ้าวเผลอแป๊บเดียวไปซะแล้วโอ้เราแบบ North Face ตัวใหญ่มากอ่ะยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะป้ายยังอยู่อ่ะพี่
แชมป์อีกแล้ว
แชมเปี้ยนค่ะ พี่สร้อยพัดบอกกระสอบเมื่อวานลั่นเปี้ยงเห็นไหมพี่ทัศน์ดู
เออ
ทุกคนกล่าวขานมาสองวันติดอ่ะ <laughs> จริงๆ
เอ็น เอฟ แอล
ฮัลโหลค่ะ จ้าพี่
ตกใจอีกแล้วเลย
จ้า จ้า
โอ้ยรัสเซลตัวนี้ใหม่มากจ้า
จ้ารอแป๊บนึงค่ะพี่เดี๋ยวรีวิวกันแป๊บหนึ่งนะ
ใหม่มากรัสเซล
จ้าคุณพี่สวัสดีค่ะ
จะมืดแล้วนี่เดี๋ยวจะไม่ทันแสงดู
จะมือ ลูกค้าบอกว่า
อ่ะ
ฮัลโหลค่ะ
แชมเปี้ยน
จ้ารอแป๊บหนึ่งได้จ้าคุณพี่เดี๋ยวหนูขอไลฟ์สดแป๊บหนึ่งแสงมันมืด <laughs> จ้า
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรคุณพี่ อ๋อได้ได้ค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
อยากอวด
ค่ะ
อยากอวดเร็วๆ
อวดอะไร อวดอะไร
เอาของดีอีกแล้ว เจอของดีอีกแล้วนะ เจอของดีอีกแล้ว
พี่ทัศน์อยู่หรือเปล่าวะเนี่ยฮาเล่มาอีกแล้วพี่ทัศน์ โอ้โห มอซิโม
ช่วงนี้ทำไมฮาเล่ออกตลอดเลยวะ
ทุกวันเลยฮาเล่เป็นอะไรวะเนี่ยกระสอบนี้ลายก็สวยนะพี่พิมลบอกโอ้เอากระสอบใหม่ไปลุ้นก็ได้นะทุกคนบางทีแค่เปิดไม่ได้ทุกวันนะเพราะว่าเรามีงานลงใหม่เนาะเราก็ต้องแบบรีวิวงานใหม่เรื่อยๆอ่ะ
ปักด้วย
ว้าว
ฮาเล่
งานปักนะไม่ใช่งานสกรีนนะ
โอ้ไงอุ๊ยอันนี้คือปักนะทุกคนจ๋าเปล่าอยากจะโชว์เพชรที่นิ้วไงเลยทำแบบเนี้ย
ปักนะ ฮาเล่
<laughs> เออ
ฮาเล่มาอีกแล้ววันนี้ฮาเล่แตกอีกแล้วอุ้ยแล้วดูที่แขน
ที่แขนก็ปักแต่เป็นของผู้หญิง
เป็นทรง
พี่เมจิพี่เมจิสนใจทักแชทเลยค่ะ โอ้ยพี่ทัศน์พี่ทัศน์เปิดอีกถึงเที่ยงคืนเลยแบทแมนค่ะตัวเด
ไม่ต้องนอนแล้ววันนี้
เออแก๊ปพี่ทัศน์เอาอย่างนี้พี่ทัศน์นั่งรถมาเลยดีกว่า เรามาเปิดด้วยกัน มาเปิดด้วยกันที่หน้าโกดังเลย
โอ้ยใหม่ใหม่อีกแล้วนะคะ
พี่ขอไป จะหลุดจองใหม่นี่กระสอบนี้นั่นน่ะสิ
ล็อกซี่
<laughs> พี่เมจิทักแชทเลยแล้วบอกว่าเอาป้ายนกแก้วนะคะพี่สร้อยพัดบอกว่าสวยๆเชื่อเลยป้ายนี้ที่รอคอยเออไง อยากดูรีวิวกางเกงยีนมีเปล่ามีค่ะทักแชทขอได้เลยค่ะ
พักยาจบ
จบจริงอะ
จกอะไรวะ Quiksilver
ยาจบไง
พี่เบิร์ดรับรับโอเคทักแชทเลยค่ะ
ต้องใช้กี่ผืนนะนี่มาทำนี่
แวนอีกแล้วตัวที่สอง
อยากกรีดคนรับรีวิวยกเลิกออเดอร์ได้ไหม
<laughs>
<laughs> พี่ปาเกตบอกรีวิวอีกครับมืดแล้วเนี่ยอยากจะรีวิวให้เหมือนกันแต่มืดแล้ว พรุ่งนี้ได้ไหมล่ะ
พรุ่งนี้เปิดให้อ่ะ
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้เปิดให้สองรอบเลย
พรุ่งนี้เช้าเช้าอ่ะ
เดี๋ยวอีอ้วนเปิดเลยรอบเช้า
เอาฮาเล่ไปถ่าย
อืม
เอ็น เอฟ แอล นะนี่ก็เป็นทีม ทีมอะไรนะ
เมื่อกี้ได้กี่ตัว อ่ะติดแขนสั้นมาแต่น่ารัก
สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบเหรอ
สองหรือสาม
สามสาม
สาม
เท่าไหร่
สามร้อยสาม อุ้ยลูกกูเหยียบหางหมาแมว
สามร้อยสามสิบ
แสดงว่าตัวมันในนี่เยอะ
อืมเยอะมาก
มาลิอืม
ตัวนี้สวยมากอ่ะจริงๆ เดี๋ยวเมาส์กับลูกค้าหน่อยดิ พี่เจลาเปิดหน่อย
โคลัมเบีย
อยากเห็นหน้าคนพูดครับโอ๊ยแล้วเดี๋ยวหงายหลังขึ้นมาจะหาว่าไม่เตือนนะ
อยากเห็นก็ต้องมานะ
ใช่ค่ะอยากเห็นก็ต้องมานะคะ ถ้าหลุดพี่ขอนะกระสอบนี้พร้อมโอนพี่พิมลก็บอกถ้าหลุดนะพี่เอฟเอาลูกนี้ พี่ทัศน์เปิดอีกลูกโอเค โอ้ยคุณพี่ ป้ายดีไม่มีผิดหวังเลยจริงๆพี่พิเชษเออเป็นไงล่ะหืมหือแฟนตัวยงเราเยอะมากช่วงนี้พี่เอางี้เลยไม่ต้องซื้อก็ได้เข้ามาคุยกัน
เอช แอนด์ เอ็ม
เออนะ นะ F แคปเลยแคปเลยมันมี
ซ้าย
แคปหน้าจอเลยค่ะอุ๊ยสวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนแปดสิบกว่าท่านนะคะ คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดให้สองรอบใครทันรอบเช้ารอบเช้าเปิดให้กี่โมงวันสิบเอ็ดโมงเนาะ
ลงของปะล่ะถ้าลงของก็ต้องมีเที่ยงนะ
เออพรุ่งนี้ลงของ พรุ่งนี้ประมาณเที่ยงเปิดให้ก่อนรอบหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เย็นเปิดให้อีกรอบหนึ่งนะคะใครสนใจหรือว่าไม่ต้องรอเปิดก็ได้เอาไปลุ้นเองมันๆสั่งได้เลย สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะเบอร์หนึ่งหายากนะคุณพี่ตอนนี้แต่เบอร์สองคือเยอะมากอ่ะใครสนใจเบอร์หนึ่งเบอร์สองโกดังเรามีหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โกดังผ้าสายสองนะลืมบอกมีสาขาเดียวเพจเดียวนะคะ